วันนี้ได้ผักพื้นบ้านอีสานมาจะทำเมนูอะไรกินดีนะ ผักสวยๆ ผักพื้นบ้านสวยๆ ใครคิดออกบ้างจะทำอะไรกินดี ผักจำพวกนี้ นี่ค่ะ เป็นผักพื้นบ้านของทางอีสานนะคะ มีแต่สวยๆ ใครจำได้บ้างไหมคะ จำได้ไหมเอ่ย อันนี้คือถั่วแฮนะคะ หรือถั่วมะแฮ เออ หรือจะเรียกให้สวยหรูหน่อยก็คือ เอ่อ ถั่วและ ถั่วและเขียวของอีสานนะคะ รสชาติใครจำบ้างไหม ได้ไหมคะเนี่ย เป็น เป็น ส่วนใหญ่คน เอ่อ ทางอีสานโบราณเขาจะปลูกกันเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะเห็น ถั่วแฮ เป็นผักพื้นบ้านแท้ๆ นี่ผักชี ผักชีนี่สวยต้นสวยมากเลย เอ้ย ไม่ใช่ผักชี โทษที เป็นผักหอมนะคะ ผักหอมไทย แต่คนอีสานเขาเรียกผักชี มันจะคนละผักชีนะคะ นี่ผักชีลาว อันนี้ผัก ผักชีหรือผักหอมป้อม หรือผักหอม เอ่อ หอมไทยเนาะ ผักหอมไทยนี่ก็จะมีประโยชน์นะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ เหมาะมากกับคนเป็นเบาหวานเนี่ย ป้องกันหวัดก็ได้ ต้าน เอ่อ ต่อต้านเชื้อโรคในลำไส้หรือขับลมในกระเพาะได้ดีมากเลยนะ เนี่ย น่าไปกินกับสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ คนที่ไม่ชอบสะเดาเนี่ยใช้ผักชีนี่แทนได้เลย นี่ก็ผักชีลาว เหมาะสำหรับพวกแกงอ่อม อ่อมไก่ อ่อมปลา อ่อมหมู หรือกินกับขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ผักชีลาว อันนี้ใครรู้จักบ้างเอ่ย อันนี้ผักเม็กนะคะ ผักเม็ก ผักเม็กเนี่ย เอ่อ เมื่อก่อนปวดฟันนะคะ ใช้อันเนี้ยใบออกแก่ๆใบเนี่ยมันจะมีรสชาติ เอ่อ เฟื่อนๆฝาดๆเนี่ย หรือออกขมๆเนี่ย เคี้ยวๆแล้วก็ไปอุดที่ฟันที่ปวดนะคะ ช่วยบรรเทาได้นะคะ นี่คือผักเม็ก นี่ผักโขม ผักโขมป๊อปอาย เนี่ย ผักโขมนี่ก็จะมีโปรตีน หรือวิตามินเอ พวกธาตุเหล็กนะคะเนี่ย มีกรดโฟลิกด้วย บำรุงเลือดไม่ให้เลือดจางเนาะ ผักโขมป๊อปอายเนี่ย แล้วก็จะมี ผักอะไรเต็มเลย มีอันเนี้ย เอ่อ ใบบัวบกไม่ใช่แต่ว่าแก้ช้ำในนะคะเนี่ยผักบัวบกเนี่ย ช่วยเสริมคอลลาเจนช่วยสร้างคอลลาเจนให้กับผิวพรรณเปล่งปลั่งได้นะคะ แล้วก็ เป็นยาระบายได้ด้วย อันนี้ผักกาดหิน ผักกาดหินก็ต้นสวยๆเนาะ มีกากใยมีไฟเบอร์ช่วยระบบ การย่อยอาหาร ไอไอเนี้ย ใบแมงลักเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เอากลิ่นแรงนะคะเนี่ยแก้วิงเวียนศีรษะได้แล้วก็เป็นช่วยระบายได้อีก อีกชนิดหนึ่งนะอีกพืชชนิดหนึ่งนะเนี่ยเป็นยา แบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เราเจอแต่แบบใบๆเนาะไม่ค่อยมีกลิ่นแต่นี่กลิ่นแรงมาก มะเขือพวงก็มีค่ะมะเขือพวง แล้วก็พริก อันนี้เป็นผัดพื้นบ้านของ ทางบ้านนะคะทางอีสาน เราจะทำเมนูอะไรกินเอ่ย จำผักจำพวกนี้ก็เหมาะมากเลย เมนู ทำ ป่นปลาค่ะป่นปลาช่อน นะ กินเป็นเครื่องเคียงกับป่นปลาช่อนหรืออันนี้ก็จะประกอบกับป่นปลาได้หอม หอมมาก พวกนี้ ค่ะ ป่นปลาช่อนหรือน้ำหรือน้ำพริกปลาช่อน เอาละค่ะวันนี้ก็พา มาดูผัก พื้นบ้านของทางอีสานเรานะคะ บางคนอาจจะไม่เห็นบางคนเห็นแล้วอาจจะคิดถึงบ้านนะคะเนี่ย ปู่ย่าตายายเคยปลูกไว้เนี่ย ลืมรสชาติกันไปหมดแล้วมั้งคะเนี่ย ว่ารสชาติมันก็ถึงมันจะเฟื่อนๆฝาดๆแต่มันก็จะมีความหอมนะเนี่ย ถั่วและ ถั่วแฮไม่ถั่วและอีสานเอ่อก็จะแก้ท้องร่วงได้แก้ไอก็ได้นะคะ พวกมะเขือพวงนี่ก็ขับเสมหะ ขับลม หรือช่วยย่อยเนาะ ไอเป็นพืชที่ไม่ชอบเอ่อเคมีนะคะเนี่ยเป็นพืชเกษตรที่ไม่ชอบเคมีมะเขือพวง แล้วก็ยังมีอ๋อมะเขือเทศส้มตำได้ด้วยเนี่ยมะเขือเทศอีสานเนี่ยสำหรับส้มตำ มะเขือเทศแบบนี้เปรี้ยวดีจัง เวลาส้มตำไม่ต้องมีมะนาวก็ได้เนี่ย มะเขือเทศนี้เปรี้ยว ตำปูปลาร้าอะไรนี้อร่อยแต่ตำไทยไม่ค่อยเหมาะนะมะเขือเทศอันเนี้ย เนี่ยรสชาติเปรี้ยวจี๊ดดีจริง นะคะ ค่ะวันนี้ก็ได้ผักพื้นบ้านมาทำ เมนูอาหารนะคะ นะคะมาจาก พื้นบ้านทางอีสานเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวทำอาหารอะไรเดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะคลิปนี้ขอบคุณค่ะไว้เท่านี้นะสวัสดีค่ะค่ะ